อ่าย่างไม่ถึง สองนาทีครับสุกแล้วพี่น้องครับร้อนครับสุกแล้วมากๆเลย นี่นะฮะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับกับหมูกระทะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอด อือหือย่างต่อครับย่างต่อมาเลยมากินข้าวลูกมาเร็ว กินข้าวเสร็จได้อาบน้ำอาบท่าลูก อืม เนี่ยสุกแล้วครับ ปลา อืม ใส่ผักนิดนึง นี่ฮะนี่คะน้าใส่ผัก อืมบรรยากาศ ไม่รู้จะพูดคำไหนว่าแซ่บนะครับ หรือจะลำจะฟ้อนก็ได้นะครับลำแต๊ะไม่ลำก็ฟ้อนเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ผมรับประกันความอร่อยครับสุดยอดสุดยอดครับ สวัสดีนะครับ